สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆ ท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคครับ ครับ ช่วงแลงๆ ของวันที่ 9 ครับ วันอาทิตย์นะครับ สิพา FC ครับ มาติดตามแนวทางตัวเลขของป้านกนะครับ ได้ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเฮานะครับ ได้ติดต่อมานะครับ เอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาต้อนกัน แนวทางของป้านกนะครับ พูดคุยกันไปทางโทรศัพท์นะครับ ป้านกก็ว่าเดินดีนะครับ เดินดีไม่มีหลุดนะครับ สำหรับเลขติดเพิ่นนะครับ การันตีได้เลย 5 ตัวมา 3 ตัวครับ คือตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับ 5 ตัวนี่ มาให้เห็น 3 ตัวแน่นอนนะครับ สำหรับ FC มักชอบนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน FC สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง เวลาทางช่องอัปเดตคลิปลงนะครับ สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังนะครับ ฝากต้อน FC กัน ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของป้านกนะครับ FC ก็สิมีเสียงไก่ตอกนะครับ ฮ้อง เป็นเสียงไก่ตอกนะครับ นี่เป็นบ้านสวนนะครับ อยู่ในป่ายาง ฝั่งนี้ทางแอดเลี้ยงไก่นะครับ นี่ครับ ออกมาให้อาหารไก่ มาเกี่ยไก่นะครับ แล้วก็คิดฮอด FC เอาตัวเลขแนวทางมาฝากพร้อมนะครับ นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ช่วงแลงๆ ของวันที่ 9 ครับ คือวันอาทิตย์นะครับ เอาตัวเลขแนวทางของป้านกมาฝากกัน ครับ สิมีตัวใดแน่นั่นนะครับ สำหรับเลขป้านกคลิปนี้นะครับ เพิ่นบอกเลยว่าเป็นบนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียว เลขติดเงินล้านนะครับ ป้านกว่า 5 ตัวมาให้เห็น 3 ตัวแน่นอนนะครับ อย่าพลาดอย่าเผลอนะครับ FC นะครับ ที่เป็นแฟนคลับกันนะครับ มักชอบอยู่แล้วจับคู่ได้เลยนะครับ ว่าสิมีตัวใดแน่นะครับ เลขติดของป้านกนะครับ 16 กรกฎาคม 5 ตัวมา 3 ตัวบนมาให้เห็นแน่นอนนะครับ เป็นบนนะครับ ป้านกย้ำเลยว่าเป็นบนนะครับ มาเบิ่งกันสิมีตัวใดแน่ สำหรับเลข 5 ตัวมา 3 ตัวบนของป้านก 16 ขออภัยนะครับ ตั้งกล้องให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันภาพบรรยากาศ ข้าวกำลังเขียวขจีนะครับ ฝนเพิ่งตกเช้านะครับ FC ฝนเพิ่งหยุดนะครับ ตกกะบ่แฮงนะครับ พอซุ่มซ่ำกัน ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ ฝนตก ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลง 5 โมงแลงแล้วนะครับ เอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ มาเบิ่งกับตัวเลขแนวทางครับ ป้านก 16 กรกฎาคม สิเป็นตัวใดแน่นะครับ เฮาถ่ายทำกันสดๆ เบิ่งกันสดๆ เลยนะครับ นี่ครับแนวทางตัวเลขของป้านกนะครับ 16 กรกฎาคมแคปหน้าจอไปนำนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นเพิ่นยังบ่ประกบคู่ให้เด้อครับ FC ประกบเอาก็ได้ เพราะว่า FC เฮาเก่งอยู่แล้วนะครับ 5 ตัวมา 3 ตัวบนนะครับ มี 0 มี 3 มี 6 มี 2 มี 1 เอาครับย้ำอีกตัวหนึ่งรอบหนึ่งนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่ามี 0 มี 3 มี 6 มี 2 มี 1 คือ5ตัวนี่เพิ่นว่ามา 3 ตัวบนแน่นอน แล้วบัตรที่นี่ FC เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ วิ่งบนเด่นไปที่ 3 กับ 6 เอาการสรุปแล้วว่าเพิ่นเด่น 3 กับ 6 นะครับ FC คือวิ่งเด่นบน 3 กับ 6 เท่ากับว่าบอกจับคู่แล้วนะครับ FC สิมีตัวใดแน่อยู่ในนั้นนะครับ เอาชัดเจนเลข 5 ตัวนะครับ ก็คือ 0 3 6 2 1 5 ตัวมาให้เห็น 3 ตัวแน่นอนนะครับเอา FC ลองประกบคู่เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นเด่นมาแล้ว 3 กับ 6 วิ่งบนเด่น 3 กับ 6 ประกบคู่เอาเลยได้เลยนะครับ เพราะว่าเลขว่าหลายคู่นะครับ ประกบคู่ออกมานะครับ อาจจะเป็น 3003 นะครับ 32 31 63 62 61 60 แค่นี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเด่นไปแล้วนะครับ สามารถเข้าประกบคู่เอาได้เลยนะครับ 5 ตัวก็คือ 0 3 6 2 1 FC คือสิบ่สับสนนะครับ คุณพ่อคุณแม่เฮา แล้วก็เพิ่นเด่นนะครับ เด่นบอกมาแล้วว่าคือ 3 กับ 6ก็สิเหลือตัวใดนะครับ FC ง่ายๆเลยจับคู่เอาเลยก็ได้นะครับ จับคู่เอาเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลง เพิ่นจับคู่จังใดจับคู่ให้เพิ่นสิเน้นตัวใดรอเบิ่งแต่นี่เพิ่นให้มาให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกัน แนวทางของป้านกนี่บอกเลขการันตีเลยว่าเลขติดของเพิ่น FC เพิ่นย้ำเลยว่าเดินมายาวตลอดเป็นปี 5 ตัวนี่ครับเพิ่นบอกเลยว่า 5 ตัวนี่มาให้เห็นทุกงวด อย่างต่ำ3ตัวก็สรุปแล้วว่า 5 ตัวมา 3 ตัวบนนะครับย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวเด้อครับ FC ครับคุณพ่อคุณแม่เฮาย้ำว่าเป็นบน เอาครับการลองประกบคู่ลองเบิ่งนะครับ FC เฮาคุณพ่อคุณแม่นะครับนะครับหรือว่าเอาไปประกบกับเลขวิ่ง FC ก็ได้ที่มักที่ชอบนะครับ แต่ว่าเพิ่นวิ่งมาแล้วเด้อครับ เด่นมาแล้ววิ่งบนเด่น 3 กับ 6 ง่ายๆ FC ประกบคู่เอาเลยนะครับ เลขบ่หลายคู่นะครับ เฮาก็มารอเบิ่งนะครับ สำหรับแนวทางของป้านก 16 กรกฎาคมนี้นะครับ สิสมซาสมลือบอนะครับ 5 ตัวมา 3 ตัวบนแน่นอน สรุปง่ายๆก็คือเลขติดของเพิ่นนี่ครับ 5 ตัวมาให้เห็น 3 ตัวทุกงวดบนอย่างเดียว บนย้ำว่าบนอย่างเดียวพร้อม FC เอาครับ ก็น่าติดตามนะครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางฝากต้อนกันเด้อครับ มีความเคลื่อนไหวจังใดเดี๋ยวสิโทรพูดคุยกับป้านกอีกรอบหนึ่ง ว่าเพิ่นสิประกบคู่ฟันเน้นให้ FC โค้งสุดท้ายเป็นตัวใด สิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ สำหรับตัวเลขแนวทางครับ 5 ตัวมา 3 ตัวบนแน่นอน วิ่งบนเด่นไปที่ 3 กับ 6 เอาชัดเจนนะครับ FC ประกบคู่เอาเลยนะครับ เพราะว่าป้านกเจาะจงมาแล้วเด่น 3 กับ 6 เอาครับ ตัวเลขแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางฝากต้อนกันช่วงแลงๆของวันที่ 9 วันอาทิตย์นะครับ เอา ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศเด้อครับ ท้องไฮ่ท้องนา FC นะครับ ที่อยู่ต่างถิ่นนะครับ เอาถ่ายทำบรรยากาศไปเบิ่งนำพูดคุยกันไปนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง มักชอบเฮาก็จั่งตาม บ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อครับ ทางช่องเสนอเป็นแนวทาง สำหรับแนวทางของป้านกนะครับ 16 กรกฎาคม สิสมซาสมลือเพิ่นบ่นะครับ เพราะว่าเดินยาวมาเป็นปี เลขติด 5 ตัวบนมาให้เห็น 3 ตัวแน่นอนทุกงวด เฮาก็มาลองเบิ่ง การันตีเบิ่ง มาติดตามเบิ่งนะครับ FC เพื่อมีโชคมีหมานกันนะครับ เอา หวังว่า FC คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางของป้านกนะครับ ครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งเด้อครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจครับ ให้ทางช่องนะครับ วิไลให้โชคนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ทุกคอมเมนต์ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ ทางช่องเฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ แล้วก็ให้ FC ทางช่องอยู่ดีมีแฮงครับ โชคๆ มันๆ ร่ำรวยกับตัวเลขแนวทางครับ อย่าลืมป้านก 16 กรกฎาคม สิสมซาสมลือบ่ เลขติดบน 5 ตัวมาให้เห็น 3 ตัวแน่นอน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ